ผมมีอะไรจะบอกพี่อ่ะ ผมชอบพี่อ่ะ
นี่แหละที่เขาว่ารับรู้แต่ไม่รับรัก
คุยอะไรแต่เด็ก
เอ้า อะไร
เป็นไร
เขาก็เป็นผู้ชนะไง ไม่เขากำลังแกล้งน้องอยู่เลยกำลังพูดว่าบีกันกำลังนอนอยู่กับเขาข้างๆเขาเนี่ย บีก็รีบเปิดไมค์จังเลยอ่ะ
ทำไม
เขากำลังจะแกล้งน้องอยู่เลย
กูจะสารแหนแล้วมึงจะทำไม
อยากให้
กูจะสารแหนแล้วมึงจะทำไมฮะ
เขาอยากให้น้อง
มึงพูดมาดิ
เขาอยากให้น้องคิดมากไง
โอ้เขาก็มีแต่ตัวเลยอ่ะ
ไม่เขากำลังมีความสุขเขากำลังสนุกอยู่เลยแบบกำลังแกล้งน้อง
แค่ เขาก็แค่โยนเขาพูดไม่ดีไงเขาไม่เหมือน
ไม่เหมือนยังไงฮะไอ้ไข่เป็ดไอ้โรคจิตไอ้จักไรแฮปปี้เป็นโรคอะไรต่อกัน
ฉันเล่นบีเอ ขนาดบีก็มันเหมือนหาต้องทำรอ
วันนี้ไอ้เบนซ์ไม่มาเลยมันไป เดทกับผู้สาวมัน หมีเบนซ์มันไปเดทกับผู้สาวมันอ่ะ ทำไมเราไม่มีแบบนั้นบ้าง ไข่เป็ด ไข่เป็ดทำไมเราไม่มีแบบนั้นบ้าง
เรื่องของมือ
อ่ะ แล้วเมื่อกี้เขาเล่นถูกไหมตอนตาแรกเขาวิ่งตามตูดบีอะ ถูกไหม
มึงไม่ต้องมาพูดแล้ว คนเราอะแรกๆก็มันจะเป็นแบบนี้แหละนานๆก็มันเป็นได้เลย
หนอ แรกๆอะไรอะไรก็ดี เหมือนใคร
มึงจะอยู่อีกนานไหม
เอาไป